วัตถุดิบที่ร้านที่มีในเมนูต่างๆ หลักๆก็จะเป็นไก่ปลาหมึกกรอบ แล้วก็เมนูที่เป็นทะเลเราก็จะเพิ่มกุ้งกับปลาหมึกสดไปด้วยครับ แล้วก็มีท็อปปิ้งเสริมพวกเบคอน ไข่ลวก ไข่ออนเซน ไข่อบ แล้วก็ปาท่องโก๋กรอบที่ขาดไม่ได้ เส้นใหญ่ สี่สิบห้า บาทธรรมดา ส่วนวุ้นเส้นเกาหลีทาโร่โซบะธรรมดาจะ ห้าสิบห้าปาท่องโก๋สิบ บาท ไข่ออนเซนสิบ บาท ไข่อบสิบ บาท เบคอน ยี่สิบ บาท ไก่ใช้วันละประมาณ สิบ โลถึง สิบห้า โลครับน่องติดสะโพกเราต้องทำเป็นชิ้นเล็กๆ ให้มันพอดีคำแล้วก็หลังจากนั้นเราก็หมักแล้วก็ต้องทิ้งไว้ประมาณ หนึ่ง วัน ไก่มันจะออกเค็มๆหน่อยครับนิดนึงแต่ไม่มาก เบคอนจะเป็นเบคอนลมควันมาอยู่แล้วครับ มันจะแพงหน่อย สวัสดีครับผมเซนครับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แฮปปี้แลนด์หนึ่งเก้าเก้าเก้าครับผมที่มาที่ไปของชื่อก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แฮปปี้แลนด์หนึ่งเก้าเก้าเก้ามาจากเจ้าของร้านเก่าเลยครับเขาเปิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ปี หนึ่งเก้าเก้า คือเริ่มก่อตั้งร้านตั้งแต่นั้นมาก็คือใช้ที่นี้มายาวจนกระทั่งผมมาเซ้งต่อเมื่อประมาณสักสิบปีแล้วก็ยังใช้ชื่อเดิมคงชื่อเดิมไว้อยู่เหมือนเดิมครับก่อนหน้าที่จะมาเซ้งต่อพี่เขาช่วงเรียนม.ปลายจนช่วงเกือบเกือบปีหนึ่งผมเป็นลูกมือพี่เขาจนเรียนมหาลัยจบกลับมาจังหวะว่าเขาไปทำอาชีพอื่นจังหวะเราเรียนจบมาพอดีเขาก็เห็นเรายังว่างก็เลยให้เรามาเซ้งก็ตั้งแต่นั้นมาก็ยาวมาเลยครับตั้งแต่ปีห้าแปดถ้านับแค่ผมเซ้งมาก็สิบปีครับ เราเรียนรู้มาตั้งแต่ช่วงที่เราเป็นลูกจ้างเนาะพอเราได้มาทำเองได้มาเป็นแบบเจ้าของเองอ่ะเราก็ปรับอันไหนที่เราอยากให้มันเป็นไปแบบที่เราอยากได้เราก็ปรับจากพี่เขาหน่อยครับแล้วก็เพิ่มเติมต่างๆเข้าไปสูตรน้ำหมักไก่ก็มีปรับครับให้แบบมันเป็นรสชาติที่เราคิดว่าโอเคแล้วก็ตัวเส้นความสัมผัสเนื้อสัมผัสของเส้นใหญ่อะไรเงี้ยเราก็จะทำเป็นอีกแบบหนึ่งของเรามันก็จะทำด้วยเตาถ่านนะครับพี่ ด้วยความที่เตาถ่านความหอมความคลาสสิกของมันอ่ะก็ยังก็ยังคงอยู่ได้กลิ่นของกระทะได้กลิ่นของเตาได้กลิ่นของถ่านแล้วก็ผมอ่ะจะทำเส้นเป็นแบบกรอบนอกนุ่มในมันก็จะได้ texture หนึบๆหนับๆนะครับเราทำแบบนี้แล้วเราชอบชอบที่จะทำกินเองก็เลยเอาลองมาทำดูแต่ว่าเสียงตอบรับจากลูกค้ามันดีเราก็เลยปรับจากเมื่อก่อนที่เขาทำอีกแบบหนึ่งมาทำเป็นแบบนี้ เตาถ่านถามว่าเด่นไหมก็เด่นแหละแต่ถามว่าคนอื่นมีไหมก็มีถามว่าเส้นกรอบนอกนุ่มในเด่นไหมของเราโอเคเราเอาเป็นหลักก็จริงแต่ว่าคนอื่นเขาก็ทำไงก็แบบบอกไม่ได้ว่าจุดเด่นของเราคืออะไรแต่คือว่าทุกจานที่เราทำออกมาเราใส่ใจไงเราทำทีละจานไม่ได้ผัดรวมเพราะฉะนั้นแล้วแต่ละจานที่ออกมาเราตั้งใจทำทุกจานอันนี้อาจจะเป็นจุดเด่นของเราก็ได้ครับเขาชอบที่เราแบบทำเส้นแบบนี้ลูกค้าประจำเขาก็จะมาคุยกันตลอดไปกินนู่นมาไปกินนี่มาไม่ได้เรื่องสุดท้ายก็ต้องกลับมากินเราเราบอกอ๋ออาจจะเป็นเพราะแบบความกรอบนอกนุ่มในของเส้นนะครับเขาอาจจะชอบในแบบที่เราทำอะไรอย่างนั้นนะพี่น่าจะเป็นเส้นมากกว่าเส้นจะอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ โลครับถ้าเป็นเมนหลักๆแล้วก็จะเป็นเส้นใหญ่ใช่ไหมครับรองมาก็จะเป็นเส้นทาโร่อีกสองน้องใหม่ก็จะเป็นวุ้นเส้นเกาหลีล่าสุดเลยก็จะเป็นเส้นโซบะเมนูแรกจะเป็นเส้นใหญ่ทะเลเส้นใหญ่ทะเลหกสิบห้ามี top ด้วยไข่ออนเซนอีกสิบบาทจะเป็นเจ็ดสิบห้าครับแล้วก็เมนูที่สองจะเป็นทาโร่ทะเลทาโร่ทะเลจะเจ็ดสิบห้าบาทแล้วก็เมนูที่สามจะเป็นวุ้นเส้นเบคอนแล้วก็ไข่ก็จะเป็นแปดสิบห้าครับผม ขอฝากร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แฮปปี้แลนด์หนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับร้านเปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่เที่ยงถึงสี่ทุ่มสามารถสั่งผ่านได้ทั้งแอป Delivery GrabFood Shopee Food แล้วก็ ไลน์ แมน เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า ห้า สาม ศูนย์ เก้า ร้านตั้งอยู่ที่ถนนแฮปปี้แลนด์สายสองครับผมเคยทานแล้วก็กลับมาทานกันอีกได้ครับแล้วก็ส่วนคนที่ยังไม่เคยทานอยากลองคั่วไก่เตาถ่านเก่าๆหอมๆก็ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับมาเถอะครับอยากขายครับ <laughs> ขอบคุณครับ